Welcome to Malta. Good morning from Malta.
Everyone.
Yeah. ตอนนี้นะฮะเราก็กินข้าวเช้านะทุกคนแล้วก็วิวข้างหลังนะฮะคือสวยมากเลยนะทุกคนนะทุกคนคือตอนนี้กำลังทานข้าวพร้อมวิวนะฮะแต่ฝนตก เธอเมื่อกี้อากาศยังดีอยู่เลยตอนนี้ฝนตก จอร์จฝนตก raining คนตอนนี้ก็เป็นวันที่ สาม แล้วนะฮะที่เราอยู่บนเรือสำราญจอร์จ the day three
Day three.
on the cruise we are here in Malta.
Malta. We're in the capital of Malta, Valletta.
อือ หือ
It seems to be really beautiful, but unfortunately it's
Look like
cloudy.
it's it might be raining soon.
Yeah, it might.
Who knows?
But it look
Mm,
so far it looks really beautiful from the outside, the architecture.
right. คนตอนนี้เราก็เริ่มวันในวาเลต้านะฮะคือขึ้นเรือนะฮะจากท่าเรือสำราญนะไปที่ตัวเมืองวาเลต้านะทุกคนซึ่งเป็นแบบเฟอร์รี่ฟรีนะฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองวาเลต้ากันทุกคน
Okay, good morning, dear guests. We will be shuttling between uh, um, uh, Boiler Wharf to uh, Pinto Wharf.
ประเทศมอลตานะทุกคนคือหนังอะมาเล่นที่เนี่ยเยอะมากเลยนะที่เมืองวาเลต้านะฮะแล้วเรื่องที่วอลลอเคยดูในนี้นะก็คือแค่ War Z นะ and จูรักแล้วก็เรื่อง Jurassic World นะฮะก็มาเล่นที่นี่นะฮะคือเมืองวาเลต้านี่ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าอยู่บนเขานะเราก็มาจากท่าเรือใช่ไหมมันก็จะอยู่แบบข้างล่างสุดเลยนะเวลาเราจะไปที่ city center ก็ต้องแบบปีนบันไดขึ้นไปเยอะมากแต่ที่เมืองอ่ะมีลิฟต์นะฮะซึ่งเป็นลิฟต์ที่แบบว่าช่วยชีวิตมากๆเลยนะแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาแบบต่อแถวขึ้นลิฟต์ไปที่ตัวเมืองนะฮะก็ขาละหนึ่งยูโรไปกลับก็สองยูโร ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ ในตัวเมืองมอลตานะ จากลิฟต์ข้างหลังวอดอนะหนึ่งยูโรนะทุกคน และและเราก็จะเห็นเรือสำราญนะ จอดอยู่ข้างหลังนะ วันนี้เมืองวาเลต้าน่าจะยุ่งน่าดูนะ เพราะว่ามีเรือสำราญมาจอดสามลำนะ เดี๋ยวเราไปดูสำรวจเมืองวาเลต้ากันนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะ เนี่ยนะฮะทุกคนพอเราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะฮะเราก็มาอยู่ที่ Barrakka Garden นะฮะก็เป็นสวนที่เราสามารถมองเห็นวิวของเมืองวาเลต้านะฮะมองเห็น cruise ship ข้างหลังนะแล้วก็เมืองเล็กๆ รอบๆเมืองวาเลต้านะ แล้วเมืองนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าเมืองอยู่ข้างบนแบบ บนภูเขาเลยนะฮะ แล้วประเทศนี้นะฮะก็พูดภาษาอิตาเลียนนะฮะ แล้วก็ตูนิเชียน แล้วก็มาลทีสนะฮะ ก็มีความผสมผสานนะ แล้วเขาก็เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษด้วยนะฮะ ก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นจัตุรัสนะที่เราขึ้นมาจากลิฟต์นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น Stock Exchange นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจัตุรัสที่ทุกคนมาถ่ายรูปนะ เป็นเหมือนแบบย่านตัวเมืองวาเลต้านะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็บรรยากาศตอนแรกนึกว่าฝนจะตกนะ วันนี้ฝนไม่ตก แบบโชคดีมากเลยทุกคนดีใจมาก George so happy it's not raining.
No, it's not the rain for now.
Yeah,
It looks a little cloudy.
for now it โอ้ย ประเทศมาลตาหรือมอลตาเนี่ยนะฮะก็เคยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้รับเอกราชแล้วนะฮะแต่เขาก็จะมีความแบบเป็นโรมันนะฮะแล้วก็ผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบโรมันดั้งเดิมด้วยนะฮะแล้วก็มีความ mix ระหว่างอิตาเลียนนะฮะแล้วก็ตูนิเชียนนะฮะภาษาของเขาก็จะเป็นภาษาแบบพูดทั้งอังกฤษนะฮะถ้าพูดทั้งอิตาเลียนตูนิเชียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบ mix ผสมผสานไปหมดนะฮะแล้วประเทศเนี้ก็เป็นประเทศเล็กๆนะฮะเป็นเกาะมีประชากรประมาณห้าแสนกว่าคนเองนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวนะ แล้วมอลตาก็เป็นประเทศเมืองท่านะอย่างวาเลต้าเนี่ยก็มีเรือสำราญมาจอดนะฮะแล้วเราก็รู้กันอยู่อันไหนตรงไหนเป็นเมืองท่าสำคัญนะเมืองนั้นก็จะดูร่ำรวยนิดหนึ่งนะอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยก็แบบรวยวันรวยคืนนะ ของฝากน่ารักน่ารักเยอะอยู่นะฮะที่ประเทศมอลตานี่นะฮะ จะรู้ว่าป๊อปอายมาจากเมืองนี้นะฮะ มาจากวาเลต ตา
There's a town and everything from the river.
เป็นเมืองที่บอกว่าป๊อปอายเป็นแบบต้นต้นกำเนิดของป๊อปอายเลยทุกคน รู้สึกว่ามอลตาจะเป็นแบบพวกอัศวินเยอะนะเนี่ย เยอะไปหมดเลยอะเป็นของฝากที่เป็นแบบอัศวินถือดาบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นักรบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เยอะมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็เป็นย่านตัวเมืองนะฮะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะฮะ มีร้านขายของ ร้านขายที่ระลึกนะฮะ ร้านขายของที่ระลึกกาแฟนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เบเกอรี่ก็จะอร่อยอยู่นะฮะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราเรามาตอนหน้าหนาวของมอลตานะ ก็ฝนจะตก ฝนจะตกบ่อยนะ แล้วก็หนาวนะฮะ แต่ว่าไม่มีหิมะมั้ง เพราะอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะ ซึ่งเมื่อเช้าเนี้ยก็ฝนตกหยิมๆนะ เราแบบใจแป้วมากเลยอ่ะ นึกว่าฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็น Saint George Square นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเมืองวาเลต้านะก็เป็นเหมือนแบบใจกลางเมืองนะ ซึ่งก็มีร้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ ร้านช้อปปิ้งทุกอย่างนะ แบรนด์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แบรนด์จากอเมริกาก็เยอะเหมือนกันนะฮะ คือตรงนี้บอกเลยว่าต้องมาเดินแล้วมาถ่ายรูปนะฮะทุกคน เนี่ยนะฮะวอดอก็นั่งอยู่หลังควีนวิกตอเรียนะฮะ นางก็เคยแบบว่าเป็นเจ้าอาณานิคมใหญ่เนอะแล้วก็มอลตาก็อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะฮะ ก็ที่แบบมีความเป็น British อยู่เหมือนกันนะ เพราะเราเป็น colonial เนอะเป็นแบบเมืองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะพูดทั้งสองภาษานะ ภาษามัลตีสแล้วก็ภาษาอังกฤษ อืม วันนี้ก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเยอะนะรู้คนเยอะมากเลยตามท้องถนน ก็คงเป็นเพราะว่าเรือมาจอดประมาณ สามถึงสี่ ลำพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็เรือสำราญลำหนึ่งก็มีเป็นพันๆคนนะทุกคน ก็ทำให้เมืองเนี้ยมีสภาพเศรษฐกิจที่แบบดีมากๆเลยนะ แล้วอาหารมาลตานะฮะ pastizzi นะก็เป็นเหมือนแบบเป็นพัฟนะฮะเป็นแบบแป้งทอด แล้วข้างในก็เป็นเหมือนแบบกะหรี่พับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่นะฮะแต่ลองชิมนะ อันนี้เป็นรสถั่วนะเขาบอกเป็นพี อือ หืออืมอืม
Oh wow, so flaky.
อืม
Really? What does it taste?
It's อืมกรอบมากเลยทุกคน It's so crispy, George.
I can say.
Try it.
อร่อย
เหมือนกะหรี่พับบ้านเรานะ แล้วก็
Wow.
ข้างในมีแบบเครื่องเทศอ่ะ It's like curry.
มีเครื่องเทศข้างในนะทุกคน
Mm.
ถือว่าเป็น snack อร่อยอยู่นะ อืม ถ้ามา มอลตาต้องมาลอง แต่ถามว่าอร่อยไหมก็ ก็กินได้อ่ะ
It's a national it's a natural snack.
อืม
eighty cents.
ไอ้นี่อืมเนาะ ราคาเอแปดสิบเซนต์เท่านั้นทุกคนแปดสิบเซนต์ไม่ถึงหนึ่งยูโรเลยอ่ะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนขนมประจำชาติของมอลตานะทุกคน
Mm.
ก็จะเค็มๆ แล้วก็จะมีรสชาติแบบผงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ย อืม อร่อยอยู่นะ อร่อย เพราะกรอบนอกนุ่มใน ทุกคนตรงนี้ก็เป็นเอ่อ memory นะฮะเป็นแบบหอระฆังนะที่เขาสร้างขึ้นมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะเพื่อเป็นการระลึกถึงการสูญเสียของทหารของมอลตานะฮะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะฮะเมืองวาเลต้าเนี่ยนะฮะก็เป็นเมืองที่น่าทึ่งนะทุกคนเพราะว่าเมืองเนี่ยล้อมไปด้วยป้อมปราการนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าชาติมหาอำนาจในอดีตเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาตีมอลตานะฮะแล้วก็พยายามที่จะแบบเอาเป็นเมืองขึ้นให้ได้นะฮะสุดท้ายก็ตกเป็นของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งสมัยนั้นก็เป็นประเทศที่เอ่อมีความแบบเข้มเข้มแข็งที่สุดนะฮะเป็นเอ่อเจ้าอาณานิคมนะแล้วสถาปัตยกรรมของเมืองวาเลต้านะฮะก็เป็นแบบบาร็อกนะฮะก็จะเขาเรียกว่า dominant ทั้งเมืองเลยนะฮะก็เป็นส่วนใหญ่หรือว่าทั้งเมืองเนี่ยจะตกแต่งประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะก็จะทำให้สวยแปลกตากว่าที่อื่นนะแล้วโบสถ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเรเนซองส์ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยอะเออเป็นเมืองเล็กๆเกาะเล็กๆนะฮะแต่ว่ามีอะไรให้เราดูเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะและประวัติศาสตร์ของเขาก็น่าทึ่งจริงๆครับทุกคน โอ้
Remember San Juan, but you know, different San Fran mixed with San Francisco.
you right that's how you
You know, like those balcony that remember the San Francisco streets, Havana, Cuba, but well preserved.
feel. Yeah.
Well, some area actually they're well preserved. Some they are actually really.
บอกว่าเป็นพระราชวังที่เคยเป็นพระราชวังเก่านะ และตอนนี้ก็เป็นเหมือนเป็น resident หรือเป็นที่อยู่ของเอ่อประธานาธิบดีของมอลตานะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าสถาปัตยกรรมแบบบาร็อกนะฮะ แล้วก็นีโอคลาสสิกนะฮะที่มันสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะฮะ ใครมามอลตาเมืองวาเลต้าก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้เลยทุกคน
There's so many tourists because there's three cruises, so the city is full of tourists right now, which is good for the local people.
Mm-hmm. Yeah, a lot of people today.
Yeah, and now we're gonna try the rabbit, which is the national dish.
Mm-hmm. Let's see how it is. ทุกคนแล้วเราก็มาลองทานอาหารที่เป็นแบบว่าจานเด็ดของประเทศมอลตานะ ก็คือกระต่ายนะ
Sound
Let's try it, George. Not bad.
like chicken.
Like chicken.
Mm.
อืมอร่อย ไหม
It's like chicken.
Taste like chicken.
Mm-hmm.
คือทุกคนที่มอลตานะครับก็จะมีแบบว่าจานที่เป็นแบบจานเด็ดของเขานะฮะก็คือว่าทำมาจากกระต่ายนะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่กล้ากินกระต่ายอะทุกคนมันน่ารักเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
It is just like chicken.
คนนี้ก็คือแบบเนื้อกระต่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองกินนะฮะทุกคน อืม not bad.
You just try rabbit for the first time.
อืม ทุกคน
I'm gonna try now.
รสชาติไม่แย่นะ เหมือนเรากินไก่อะไรเงี้ย กินก็คงจะจืดแล้วรสชาติมันก็จะแบบไม่ค่อยแบบจัดจ้านนะฮะ ก็ความรู้สึกก็อร่อยอยู่นะ เนื้อมันจะหนึบๆอยู่นะทุก
Mm,
คนอือฮึก็โอเคนะ
it's good.
It's okay กินได้เธอ แต่แบบพอรู้ว่าเป็นกระต่ายแล้วมันก็รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดอะ
I like it.
อือหือก็เป็นเหลือแค่เศษซากนะของกระต่ายน้อยนะฮะถามว่าอร่อยไหมก็กินได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าจะทำกินอ่ะก็คงเป็นแบบผัดกะเพราน่าจะอร่อยกว่าเนอะเพราะว่ามันจะจืดๆอ่ะแต่ว่ากินไปก็เหมือนไก่ทุกคนรสชาติกินได้ค่ะ ถ้าหิวๆก็คงแบบเลียจานอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้แบบพอเรารู้ว่าเป็นกระต่ายอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบเกรงใจน้องกระต่ายอะไรเงี้ยเนาะแต่ถามว่าจะให้กินอีกรอบไหมไม่กินแล้วจ้ะ
ส่วนจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือมหาวิหารเซนต์จอห์นซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองวาเลตาเลยทุกคน เป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญที่สุดของยุโรปและสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยอัศวินที่ชื่อว่าเซนต์จอห์นซึ่งเป็นกลุ่มนักรบคริสเตียนที่เคยปกป้องมอลตา และมหาวิหารแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมแบบบาโรกที่งดงาม และเป็นที่รักษาผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า โดยเอกลักษณ์ของมหาวิหารเซนต์จอห์นเนี้ยภายนอกจะเรียบง่าย แต่ภายในหรูหรา เราจะพบการตกแต่งภายในที่อลังการ ประดับประดาไปด้วยทองคำแกะสลัก เพดานจะเต็มไปด้วยกิจกรรมฝาผนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวของนักบุญเซนต์จอห์นแบปติสต์ซึ่งเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของมหาวิหารเซนต์จอห์นแห่งนี้
คือข้างบนอลังการมากเลยนะ สวยแล้วก็โอ่อ่ามากเลยทุกคน
เนื่องจากอัศวินแห่งเซนต์จอห์นมาจากหลายชาติศาสนาในยุโรป มหาวิหารแห่งนี้จึงมีห้องสวดมนต์ที่แตกต่างกันออกไปตามกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน และเยอรมัน ซึ่งแต่ละห้องจะสะท้อนถึงเอกลักษณ์ทางศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศตัวเอง ส่วนไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือภาพวาดของศิลปินยุคบาโรกอย่างคาราวาโจ ซึ่งมีผลงานชิ้นเอกที่เรียกว่า The Beheading of Saint John the Baptist หรือภาพการตัดศีรษะของนักบุญจอห์นที่แสดงอยู่ณมหาวิหารแห่งนี้ และถือเป็นภาพวาดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปะเลยทีเดียว เขาบอกว่าภาพนี้เป็นผลงานเพียงชิ้นเดียวของเขาเลยนะ ที่มีลายเซ็นกำกับไว้ที่รูปภาพ ส่วนพื้นของโบสถ์ก็ไม่ได้เป็นเพียงหินอ่อนธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นสุสานของอัศวินแห่งเซนต์จอห์นที่ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นหินอ่อน ที่แกะสลักลวดลายสวยงาม โดยแต่ละแผ่นจะเป็นอนุสรณ์ถึงเหล่าอัศวินที่เคยปกป้องมอลตานั่นเอง ส่วนแท่นบูชาหลักของมหาวิหารก็ตกแต่งอย่างประณีตด้วยทองคำและแกะสลักด้วยหินอ่อน มีงานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวของนักบุญจอห์นและเหตุการณ์ที่สำคัญทางทางศาสนาอีกด้วย ถ้าใครมาที่วาเลตาแล้วก็พลาดไม่ได้ ส่วนค่าเข้าชมเพียงแค่ สิบห้า ยูโรเท่านั้น
คือข้างในสวยแล้ววิจิตรการตามากๆเลยนะบุญตามากเลยที่ได้ไปเห็นนะทุกคน ก็กลับมาที่สวนบาราก้านะฮะ ก็เป็นสวนที่อัศวินชาวอิตาเลียนนะครับ back in the day เลยแบบเก่ามาก คือสร้างไว้นะเป็นป้อมปราการนะ และปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของมาลตานะ ซึ่งทำให้เราเห็นนะอ่าว ทั้งอ่าวเลยเธอแบบ Grand Harbour ทำให้เราเห็นแบบทุกอย่างจากตรงมุมนี้นะ ก็เป็นมุมที่นักท่องเที่ยวมาเช็คอินกันนะฮะ แล้วก็เป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะ ถ้ามาเที่ยวตรงนี้ ทุกคนก็จะต้องกลับขึ้นเรือแล้วนะฮะ เราก็จะนั่งลิฟต์กลับเรือนะฮะ นั่งลิฟต์ลงไปข้างล่างนะ เพื่อที่เพื่อที่จะไปท่าเรือนะฮะ ก็ลงลิฟต์มาแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นวันวันหนึ่งที่ดีในเมืองวาเลต้าประเทศมาลตานะทุกคน ก็มานั่งเรือสำราญก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็จะได้แค่แบบเหมือนน้ำจิ้มของประเทศนั้นๆ แค่แป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็หยุดตั้งวันนี้ก็แบบออกมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะฮะ แล้วก็เรือจะออกตอน ห้าโมงเย็นนะ ก็ถือว่าใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงที่เมืองวาเลต้าเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยว ทริปต่อไปนะฮะเราก็จะไปต่อกันที่ซิซิลีนะครับประเทศอิตาลีนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้ะ bye พูบู
No, but look at the jacuzzi.
Yeah.
Uh, again, again, again. Oh man.
เออ ข้อเสียของการมานั่งเรือสำราญในตอนหน้าหนาวเนี่ยนะคะ ก็คือมันหนาวแล้วก็ไม่สนุกนะฮะ ดู อันนี้ก็เป็นแบบ สระว่ายน้ำนะทุกคน คือว่างเปล่า ไม่มีใครมาเล่นน้ำได้นะ คือถ้าไปแถบแคริบเบียนก็จะอากาศร้อนอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีคนมาเล่นน้ำในสระนะ เด็กๆก็จะเล่นน้ำกันทั้งวันทั้งคืนนะ แต่ว่าพอเรามาฝั่งของยุโรปนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้ว มันก็หนาวอะทุกคนก็เล่นน้ำไม่ได้ ตอนนี้นะคะเรือสำราญก็ออกจากประเทศมาลตานะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าไปเมสซินาซึ่งเป็นเกาะซิซิลีของประเทศอิตาลีนะฮะก็จะไปก็จะไปถึงพรุ่งนี้ก็แปดโมงเช้านะทุกคนตอนนี้อากาศบรรยากาศตอนนี้หนาวอยู่นะฮะแล้วก็คนออกมาเต็มไปหมดเลยนะมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนของเมืองวาเลต้านะฮะจอร์จตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
<laughs>
Woody Dee Tae Teaw
เที่ยว <laughs> ตอนนี้ก็
Woody Dee Tae Teaw
<laughs>
ตอนนี้ก็
What do I say all the time?
ตอนนี้ก็ ใช
<laughs>
่
No, I said ตอนนี้ก็
อ๋อตอนนี้ก็